เราเชื่อว่าเรวัตกินเกสรเป็นคน
ทางของมึง
ฮ่า Feed happiness in your life with our podcast
ฮัลโหล
เอางี้เดี๋ยวพี่พูดทีละคนนะ
โอ้โหเหรอ
เดี๋ยวพูดทีละคน
ขอบคุณขอบคุณขอบใจขอบขอบคุณขอบใจขอบพระทัย
โอเค
thank you นะครับที่ติดตามกันมา
โอเค
โอเคพร้อมนะครับอ่ะ
โอเค
นายกคนนั้นชื่ออะไรลูก
ไปหรือมึงออกจากบ้านกูไปเลย5 4 3
ห้าสี่สามสองไป
ขอบคุณทุกแรงใจที่ผมให้เป็นผมไม้พิรมพรในวันนี้
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
อ่ะ
อ่ะทีละคนเดี๋ยวก็ให้ฟุกเป็นรวมทีเดียว
อาจจะ
โอเค
ก็ไปรวมแล้วก็ผัด
ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูนายกคนนั้นชื่ออะไรแล้วนะไอ้หนู
เฮ้ย
ไม่เล่นแล้ว
ไปเล่นด
น้องน้องูน้องน้องชอบกินแกงจืดฟัก
ไม่เล่นแล้ว ในเมื่อพี่มึงไม่เล่นอ่ะ
อ่ะ
นอนอยู่ใช่ไหมตื่นมาทำงานนะ
ไอ้หนูไอ้หนูนายกคนนั้นชื่ออะไรนะไอ้หนู ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเหมือนกัน
ดูตามันก่อน
เพิ่งตื่นนะ
ขอโทษขอโทษ
Feedpod Feed Happiness in your life with our podcast
Feedpod fuck your dick lick your ball
เดียวบอก
โอ้ย
Feedpod feed happiness in your life with podcast
แตกแตกเอาไม่แตก
โอ้แตก
แตกเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ห้า
เจอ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 แค่ไปทุกไซแค่นะ
โอ้
โยแกนะโยแกนะเยยโยแกโยโยแกนะปิงคุลีปิงคุลี
ไอ้
โอเคก็ไปปิงเจลีก็มา ก็ไปปิงเจอปะตะกามาเยปิงเจลีปิงเจ
ไอ้นี่บอกคุณเลยไอ้นี่บอกคุณเลย
นี่มึงจะอัดจบไม่ได้
มา
กูลง YouTube แน่ไอสัตว์ Feedpod Feed Happiness in your life with our podcast
ไม่ได้คือกูไม่ได้สายแต่มันจะได้ยอมแค่กระปะตะปะตะกาไม่ได้นะ
ไอ้นี่บอกคุณเลย
ฟาดฟาดเดฟาดเดฟาดเด เดี๋ยวอันนี้อันนี้โอ้ยค่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ก็ได้
เฮ้ยพี่ Feedpod ครบ5 ปีแล้วว่ะ
ฮะ
5 ปีแล้วเหรอวะ
5 ปีแล้วอะนะ
ขอบคุณทุกการกดฟัง กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์
ที่ทำให้พวกเราใจฟู
อยู่คอยสร้างความสุขให้กับทุกคนจนถึงวันนี้ครับ
Feedpod
Feedpod Feed Happiness in your life
Feed Happiness in your life
With our
with our podcast.
with our podcast.
podcast ถามแค่ มึงเอาไปลง YouTube อ่ะ มึงออนได้กันไหม